โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีนะผมทุกคนกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ดีนะครับในงบหลักสิบนะผมวันนี้พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้นะผมก็ง่ายๆนะทางด้านบนจะเป็น user ครับตอนที่สองจะเป็นรหัสผ่านนะผมอันที่สามจะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็นะผมสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะเดี๋ยวใส่โค้ดไปพร้อมกันเลยนะทุกคนสมัครสมาชิกครับผมนี่ฮะเรียบร้อยครับผมก็เข้ามาในหน้าเว็บนะ ก็ตรงนี้นะจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะทุกคนเติมเงินครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองเลยทันทีนะทุกคนก็เติมสามร้อยก็ได้หกร้อยเลยนะครับทุกคนนะโอเคครับผมก็นี่ครับผมก็จะมี ไอ ดี เนี่ยตามนี้เลยนะทุกคน ไอ ดีของค่า ไอ ดีหมวก F นะครับ ไอ ดีโคตรรวยนะครับผม ไอ ดีปืนอัพนะครับ ไอ ดีหมัดเทพหัวขาวนะครับผมก็มีหลาย ไอ ดีเลยนะครับผมให้เราได้เรียกมากมายนะทุกคนก็มาทุกคนก็สำหรับวิธีการ เติมเงินแบบนี้ก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมสองขวัญไม่เป็นก็สามารถไปดูใน YouTube ได้นะทุกคนมันมีวิธีการสอนนะครับเติมสองขวัญนะทุกคนตามนั้นนะครับ โอเคก็นะผมเอาลิงก์จากสองขวัญมาใส่นะผมจะใส่ตรงนี้แล้วก็กดตรวจสอบครับผมมันก็จะขึ้นเลยนะครับว่าเติมมาเท่าไหร่นะครับ โอเคสำหรับวิธีการเติมโค้ดครับผมก็วิธีเติมโค้ดด้านบนเนี่ยครับผม แล้วก็เนี่ยครับผมมาใส่โค้ดพร้อมกันเลยครับทุกคน นี่ฮะ ดี ไอ ดี ขีดนะครับผมสี่ เอ้ยไม่ใช่สี่ห้าสี่หกหกสองนะทุกคนเนี่ย ดี ไอ ดี ขีดห้าสี่หกสองครับกดตรวจสอบครับ โอเคพี่ได้มาสิบนะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนนะโอเคครับผมเดี๋ยวพี่ต้องเติมเพิ่มนะทุกคนเพราะว่าพี่ได้มาแค่สิบเองนะผมหรือสำหรับใครที่แบบว่า ไม่อยากเติมนะผมไม่อยากเติมเพิ่มก็รอพี่มาแจกโค้ดเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนโอเค เดี๋ยวพี่ก็เติมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคน โอเควันนี้ครับผมก็พี่เติมมาเรียบร้อยครับผมก็ตะกี้ได้พี่เติมมาเก้าสิบนะคนก็เป็นหนึ่งร้อยพอดีนะครับทุกคนมาครับทุกคนนะมาดูนะครับผมว่าเราจะอะไรดีครับวันนี้ก็จะมีหัวค้างคาวนะครับผมไอยูเอฟไอยูพ่อรวยนะครับ ก็หมัดเทพนะครับผมหัวขาวนะครับผมปืน up level นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่จะมาดูเป็นไอ้นี่ละกันนะทุกคนไอดีสายแข่งนะทุกคนก็เราไปดูกันครับทุกคน จัดนะ นี่ฮะ โอเคครับผม เรียบร้อยครับผมพี่ก็ได้ดีมาที่เรียบร้อยทุกคนก็เป็นไอดีสายนักแข่งนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรานะครับผม ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างครับทุกคนเป็นไอดีเป็นไอดีเยี่ยมเฟสนะทุกคนโอเค ไปไปดูในเกมครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็นี่ครับทุกคนนะก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรเกมปิงนกเกมปิงนกแล้วก็มีเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อ potential นะครับผมนี่ฮะมี อันนี้กระต่ายด้วยทุกคนมีหน้ากากไฟนะครับผมมี หมวกลูฟี่นะครับผมเราก็จะมีกางเกงเป็นปีกนกสีแดงนะครับมีหมัดไฟด้วยนะครับผม รู้สึกว่ามีปืนอัพเลเวลแปดนะครับทุกคนนะนี่ฮะเลเวลแปดครับผม นี่อย่างตึงนะทุกคนแล้วก็มีท่าใหม่ด้วยนะทุกคนนะเป็นท่าแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ฮะ สำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี แบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมให้น้องๆได้ลองมาสุ่มดูนะทุกคนก็ นะครับผมก็พี่คิดว่ามันตึงมากเลยนะทุกคน นะครับผมนี่พี่ได้เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาทยังไงก็คุ้มนะทุกคนนี่ฮะ โคตรตึงอะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้เราก็น่าจะมีเท่านี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ